ตามที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ได้กลับมาระบาดในระลอกใหม่ ซึ่งมีผลกระทบแก่ภาคเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย ซึ่งรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการสร้างความตระหนักในมาตรการสาธารณสุขของประชาชน การรักษาระยะห่างหรือ Social Distancing และการสวมหน้ากากอนามัยเป็นปัจจัยสำคัญอย่างมากที่สามารถลดการแพร่กระจายเชื้อกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม มีบทบาทสำคัญในการบริหารจัดการข้อมูล และทำการวิจัย และพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ เพื่อควบคุม และป้องกันการระบาด โดยได้นำเอาระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ในการประเมินผลการใส่หน้ากากอนามัยของประชาชน ซึ่ง เอ ไอ สามารถวิเคราะห์และรายงานการวัดเปอร์เซ็นต์ และจำนวนผู้ใส่หน้ากากอนามัย การปฏิบัติตามการเว้นระยะห่าง รวมไปถึงการวัดอุณหภูมิ ที่สำคัญจะสามารถตรวจจับและประเมินความเสี่ยงรายพื้นที่แบบเรียลไทม์ โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือ วช กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ทำหน้าที่เป็นศูนย์ปฏิบัติการด้านนวัตกรรมการแพทย์ และการวิจัย และพัฒนาของสบค ได้สนับสนุนให้ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนารักษ์ ธีระมั่นคง และคณะจากสถาบันเทคโนโลยีสิรินธร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นำเอานวัตกรรม เอ ไอ มาใช้สนับสนุนการแก้ไขและบรรเทาสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจาก เอ ไอ ที่สามารถบอกได้ว่าประชาชนใส่หน้ากากอนามัยมากน้อยแค่ไหนที่ตำแหน่งใด และทราบผลอย่างทันทีนี้มีประโยชน์ทั้งในการแจ้งเตือนให้ระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเข้าสู่พื้นที่เสี่ยง บริหารสถานการณ์ และยังประเมินเป็นนโยบายระดับประเทศเพื่อขยายผลไปในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในมาตรการของสาธารณสุขของประชาชน นวัตกรรมของคนไทย คนไทยทำได้ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กระทรวงแห่งปัญญา กระทรวงแห่งโอกาส กระทรวงแห่งอนาคต